สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอาริโอทุกคนนะคะ วันนี้พี่นิกกี้จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูตัวคอริกอตคูณก็อดซิลล่านะคะ หน้าตาก็เราจะเริ่มจาก ต้นเล็กก่อนดีกว่าเนาะ ต้นเล็กๆต้นนี้น่าจะเล็กสุดนิกกี้หยิบมาวันนี้หยิบมาให้ดูทั้งหมดหกต้นนะคะ ต้นเล็กสุดนะคะ เรามาอธิบายกันก่อนว่าตัวคอริกอตคูณก็อดซิลล่าเนี่ยก็คือ ตัวแม่เนี่ยค่ะเป็น cauliflower คูณ Godzilla หรือ Super Godzilla ไปแล้วนะ แล้วเราก็จับมาตั้งเป็นแม่นะคะ แล้วพอแม่เนี่ยเราก็จะใช้คำว่าคอริกอตแล้วก็เอาก็อดซิลล่าใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็เลยกลายเป็น ไม้กลุ่มนี้ค่ะ จะชื่อว่าคอริกอตคูณก็อดซิลล่านั่นเองนะคะ ลักษณะนะคะของเขาก็ จะได้เราจะได้ไม้ที่ฟอร์มใหญ่นะคะ แล้วก็ พอมันฟอร์มใหญ่เนี่ยเลี้ยงมันก็จะโตนะ จะโตเร็วกว่า แล้วก็จะได้หูด มีทั้งเกล็ดแล้วก็เป็นทั้งหูดนะคะ เกล็ดก็คือลักษณะเล็กๆนะคะ แล้วก็หูดก็คือจะเป็นหูดเหมือน cauliflower เกล็ดก็คือจะเป็นเหมือนตัวก็อดซิลล่า ซึ่ง ในฝักเดียวกันเนี่ยบางทีเวลาเพาะออกมาก็อาจจะได้ทั้ง ที่ติดก็อดซิลล่าคือเขียวเข้มนะคะ หรือว่าติด cauliflower ก็คือเป็นสีอมฟ้านั่นเองนะคะ ก็ไม้สายนี้นะคะก็ เป็นไม้ที่น่าสนใจนะสำหรับนิกกี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ พี่ๆนะคะที่เขาพัฒนาสายไม้มาเรื่อยๆให้เราได้เลือกเก็บแล้วก็ให้เราได้เลือกพัฒนาแล้วก็สะสมต่อยอดกันไปนะคะ คอริกอตในตลาดเนี่ยยังหาน้อยนะคะ ในตลาดก็ยังมีไม่เยอะมากนะคะ ที่เป็นสวยๆนะคะ แล้วก็เป็นสายแข็งๆหน่อยนะคะ มีสายพันธุ์ที่ เหมือนกับว่าคำว่าแข็งหมายถึงว่าโตแล้วก็ยัง ยังไม่เปลี่ยนฟอร์ม ยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้หายาก น่าสะสม เลี้ยงแล้วชื่นใจค่ะ เลี้ยงแล้วแบบโตไวชื่นใจหูดเด้ง เกล็ดเด้งเลยทีเดียว ทีนี้เราเข้ามาดู ต้นแรกของเราเลยนะคะ ต้นแรกก็คือ ตัวนี้ค่ะ จะสังเกตทุกคนจะสังเกตเห็นไหมว่าเนี่ยค่ะ นี่คือหูดที่เกิดแล้ว ทุกคนบอกอ้าวมันไม่คล้ายคอริเหรอไม่ค่ะ คอริลักษณะการเกิดหูดก็จะไม่ใช่แบบนี้ แต่จะสังเกตเห็นได้ว่ามันก็จะมี เนี่ยค่ะ ตั้งแต่เล็กๆก็จะเห็นตรงนี้เนี่ยค่ะ เป็น ตัวจุด เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ทุกใบจะมีจุดนี่นี่แบบนี้ ไม้หลายตัวนะคะที่อย่างรอยดีไอ ที่ผสมคอรีอะค่ะเนี่ยมันก็จะแอบมีเห็นใบแบบนี้นั่นหมายความว่าถ้าสมมติเรายังไม่เห็นใบใบตัวนี้มาใช่ไหม นั่นหมายความว่าเราเห็นแค่ใบเนี้ย เราก็วางใจได้ในระดับหนึ่งแล้วว่าไม้ต้นนี้โตมาจะต้องสวยแน่นอนเพราะว่า เชื้อหูดของเขามีความแรงที่จะดัน ใบที่มันกลมใหญ่เนี่ยออกมาโชว์ให้เราเห็น มีความนูนให้เราเห็นเลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติเราไปเจอไม้นะที่เป็นแบบแค่ประมาณนี้โดยที่เรายังไม่เห็นใบเนี้ย เราก็สามารถที่จะ จับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ นี่คือลักษณะ ต้นเล็กค่ะก็หูดก็จะมาแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราให้ดูต้นเล็กต้นต่อไป อันนี้จะออกเขียวหน่อยนะคะก็ออกติดติดแบบออกมาทางก๊อตนะแต่หูดก็จะออกไปทางคอลิ ต้นนี้จะออกฟ้านะคะทุกคน ต้นนี้ก็น่าจะเลี้ยงไปแล้วก็น่าจะใหญ่ ใหญ่อยู่นะคะใหญ่หมายถึงว่าฟอร์มมันก็จะใหญ่เพราะว่าด้วยทรงของ cauliflower ค่ะมันใหญ่ ทุกคนเห็นหูดนี่ไหมเนี่ยตอนแรกใบมันจะแค่แบบแบบนี้นะ ใบมันจะดูแบบไม่ค่อยปกติอะค่ะมันจะมีรูปทรงที่ประหลาดนิดนึงเห็นไหม ใบแรกมีแค่นูนตรงนี้นิดเดียว นี่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะมีแค่ตรงนี้ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ก็เริ่ม เริ่มที่จะมาอันนี้ถือว่าหูดมาแล้วนะคะ ซูมเข้าไป นี่ ใบใหม่ก็มาแล้วค่ะ เห็นไหม นี่นะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู จำลองสถานการณ์ต้นนี้นะคะโตขึ้นมา ก็จะคล้ายๆแบบนี้อ่ะอันนี้นะจำลองกันไปจำลองกันมานะคะเนี่ยค่ะ คือเขาโตขึ้นมาเขาก็จะเริ่มมีหูดแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ฟอร์มเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ อันนี้ใหญ่แน่นอนหูดทรงเนี้ยหยาบๆติดๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า นิกกี้มีประสบการณ์การเลี้ยงต้นนี้เขาจะเหมือนกับเดี๋ยวนิกกี้จะหยิบให้ดูซึ่ง นิกกี้จำได้ว่าต้นนี้นิกกี้เคยเอามาทำคลิปแล้วเดี๋ยวทุกคนรอสักครู่นะ ลักษณะของหูนะคะทุกคนมันจะคล้ายๆต้นนี้ นี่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 มันจะแบบ มันจะติดกันเป็น หนาๆแบบเนี้ย เนี่ยทุกคนดูสิ เห็นไหม เนี่ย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 เห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยลักษณะ จะ แต่อันเนี้ยคือเขาต้นเล็กอายุไม้อายุห่างกันสองปีนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ อ่า แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยิ่งใบน้อย นะคะ ใบน้อย จำนวนใบน้อย ตอนแรกเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบไม้ที่แบบยิงยาว ใบจะยาวๆ พอตอนหลังเนี่ยใบเขาหยุดยาวค่ะ แล้วเขาก็มาออกแนวกว้างแทน นะคะ เนี่ยมาออกแนวกว้างแทน เลี้ยงไปก็ชื่นใจไปค่ะ ชื่นใจไปเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้น้องมีชื่อเล่นว่าน้องมะยมนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนมะยม <laughs> แต่ว่าตอนนี้โตเป็นสาวแล้วค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตั้งชื่อให้ว่าอะไร เนี่ยค่ะ จำนวนใบน้อยนะคะ แต่ก็เหมือนกันเลยค่ะ ตั้งแต่เล็กจะมีฐาน มีฐานหูดเบาๆนะ แล้วก็เริ่มมี เริ่มมี แล้วก็ใบก็ ค่อยๆใหญ่ขึ้น เนี่ยค่ะ คือความสูงของหูดเขามีเยอะมาก เห็นไหมคะ เดี๋ยวต่อไปก็คือน่าจะเป็นการที่หูดทะลุหลังใบแบบนี้ นี่นี่นี่ เนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดการทะลุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ เลี้ยงดูกันต่อไปนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อ่า ต้นต่อมา ต้นต่อมาก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่ง อันนี้เขาไม่แดด คือก่อนหน้านี้นิกกี้ปลูกแบบเขาแบบอยู่ในกระถาง กระถางเตี้ยๆสีขาว หลายๆต้น แล้วต้นนี้เขาอยู่ตรงขอบ แล้วก่อนหน้านี้เขาอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ เขาไม่ได้อยู่โรง โรงที่ปทุมค่อนข้างจะร้อนกว่านี้นะคะ นี่เขามาอยู่สระบุรีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า หูดจัดจ้าน และที่สำคัญก็คือต้นนี้ หูดหลังใบนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว เนี่ยค่ะ เริ่มแบบเริ่มมา แต่ว่าใบเนี้ยจะเห็นชัด เพราะว่า พลิก พลิกให้ดูมากกว่านี้อาจจะเนี่ยค่ะ <laughs> ดินร่วงได้นะคะ นี่ อ่า แล้วก็อันนี้ต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายนี่ก็คือแบบว่า เริ่มเหมือน เริ่มตั้งฟอร์มแล้ว เริ่มเป็นฟอร์มแล้ว ก็จะทรงประมาณอย่างนี้ค่ะ แต่อันนี้หูดอาจจะแบบดูไม่ได้จัดจ้านมากนะคะ จัดจ้านปานกลาง แต่ก็จะให้เห็นฟอร์มไม้ว่าประมาณนี้ หูดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกิดขึ้นเรื่อยๆของเขาไปนะคะ จะหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้ไม้โตแล้วใบเนี้ยยังมีน้ำเลี้ยงอยู่หรืออะไรอยู่ตรงเนี้ย หูดเขาก็จะสามารถที่จะขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ได้หมายความว่า อ่า ตรงยอดโตแล้วตรงเนี้ยจะหยุดโตไม่นะคะ มันก็จะโตไปเรื่อยๆตามๆกันไปนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ประมาณนี้สำหรับสายนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะทุกคนแล้วก็ ใครสนใจเกี่ยวกับไม้สายนี้นะคะ ก็สามารถติดตามพี่นิกกี้ได้ทุกช่องทางนะคะ Facebook Instagram กลุ่ม Facebook มือใหม่หัดปลูกอาริโอ ช่อง YouTube นะคะ TikTok ก็มีหมด search ไปพิมพ์ไปใน Google ก็ได้ค่ะ farmpordeecactus แล้วก็ ไปดูว่าเราชอบอยู่ในแพลตฟอร์มไหน แล้วก็จะได้กดติดตามกัน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดตนะคะ ก็นิกกี้ก็ทำช่องนี้ปีนี้ก็ปีที่สามเข้าปีที่สี่แล้ว ก็อยากให้ทุกคน เลี้ยงอาริโอนะคะ อยากมีความสุข แล้วก็เลี้ยงสวยๆไปด้วยกันนะคะ ใครมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้เมนต์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่นิกกี้ farmpordeecactus สวัสดีค่ะ อ๋อ ลืมไป มีต้นนี้อีกต้นหนึ่ง <laughs> มันเป็นอีกฟอร์มหนึ่ง คือกลัวว่าคลิปมันจะแบบ ไม่ครอบคลุมเนาะ อ่า เนี่ยต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเริ่มไม้เริ่มตั้งฟอร์มแล้วนะคะ แล้วก็หูดหลังใบก็มาแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ ภูมิใจนะคะ กับตัวเจ้าคอริกอดคูณ Godzilla นะคะ ก็ไปจริงๆแล้วค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ